กลับมาแล้ว ได้ยาพารากับผ้าก๊อซเด้อ หน้าชาไปหมดเลย ออกมาสองเหลี่ยม เขาบอกว่า เอาแข้วกลับบ่ ก็เลยบอกว่าบ่ หน้าชาไปหมดเลย นี่ปากชาไปหมดเลย ชาไปครึ่งหน้า ยังบ่ได้บวช เดี๋ยวก็บวช <laughs> สองซี่ ซี่ละ 600 บาท เป็น 1,200 บาทถ้วน <laughs> เออ หน้าตึงไปหมด ครึ่งนึง เจ็บนิดนึงนะ นิดนึงนะ เจ็บนิดนึง เจ็บข้างเทิงนะ เออ อุตส่าห์หลายมาแล้ว ไปฮอด 5 โมง 40 เท่าไหร่ นั่นแหละ นั่งถ่าได้ 6 โมงกว่าพุ้น นึกว่าจะไปบ่ทันนั่นแหละ จะถ่ารถลุง รถลุงบ่มาจักเทื่อ ย่างซะ โอ้ย หน้าตึงไปหมดเลย หิวข้าว ท้องฮ้องก๊อกๆ เจอกันอีกทีวันที่ 7 วันที่ 7 เนาะ วันที่ 7 <laughs>